เอาไฟเอาไฟเลี้ยงคนละ
เอาอยู่วัดเตาเลยนี่นะ
ไม่ต้องเลยเด้อถ้าเอาไฟเลี้ยงจังเลยไฟเลี้ยงปีนี้คนละเอาอีกตอนนี้โกงกันอีก
ผมบอกผมสิเอาเมื่ออยู่เห็นผมบ่ไหวผมบ่กล้าเอาแล้ว
ไม่ไม่เอาไม่ได้เลยมัน
เอาบ่ได้เจ้าของหน้าเขาหอมเนาะแต่ชินเนาะทาน
มันมันน่าจะกิน เอาเลขกี่ก้อนก็เอาโลยลงเอา
เฮ็ดหยังก็ต้องแบ่งไว้
เห็นอยู่ใส่ก็บอกซีดูหั่นน่ะเห็นเลขพุ่นแล้วก็
โอ้ยเห็นแต่มือก้อนหมดครับ
โอ้แล้ว
เออก็เว้านั่นแหละตัวใดก็สิบห้าน่ะบ่
คนเห็นสิบหกคนน่ะเห็นสิบห้า
สิบหกเห็นสิบหก
ไม่เห็นคนน่ะเห็นสิบห้าแล้วก็ซื้อสิบห้า
อ๋อ บ่ได้จักบาทบัดนี้
คนไหนคนห้าสิบบาทคนน่ะคนนอนเฝ้านี่นะ
โอ้บ่เพิ่นฝันบ่ฝันอยู่บ่
แล้วก็เห็นอยู่ตรงนี่ละมันทาแป้งก่อนหมู่เด้
เด้ อ๋อนะ
สิบห้าออกทางเหล็กลาวพอ
ก่อน
สองศูนย์
ก่อนมันเจ้ามาอีแม่มันมัน
สองห้า
ลากออกสิบห้าบ่ครับ
มันทาแป้ง ตั้งแล้วเราออกอยู่แรกนี่แหละเราพอดี พวกก่อนจะออกเลยแล้วมีจ้า
จักแล้วลากสิออกสิบหกก็จากหมดแล้ว
แล้วสิบหกมีจังเลยสิบหกตัวละห้าบาทเนาะสุดท้ายตัว
ลดลง
ตอนเดินนี่นะ
สิบก็มี
ไปขึ้นไป
ยัง
มัน
ไป
ป้าย
อ๋อ เขาคือมีเซตเลยท่านแต่อยู่บ้านใด
พุ่มอันไหน
ผมอยู่มุกครับ
เอาเบิ่งอีกนะมามาตอนใดนี่นะเอาเบิ่งอันนี้บ่
โอ้เอารถอะไรเนี่ยยัง
ผมครับผมขับรถไมคโครครับ
เขาไปซี่ให้ในเลขนั่นนะ
ไปห้องพื้นนะ เอารถพื้นนึงเอารถครับมันน่าไปหลายเลยนี่นี่
จักสิตัวใดแล้ว
มันจังได้เบิ่ง
ผมเฮ้อจะลังอันลัง ลังอันอะไรโซมผมเลยนะเอาเลย
ใส่สี่เดียวสี่เดียว
เอาเลยเอารถแพทย์แพทย์เอาไปเลยห้องใกล้ที่ชนะ
นี่แหละครับ นี่นี่
เอาเลยเอาเลยเลย
นี่นี่
มีรถ
สองอันนี่ เขียนคักอยู่เด้
ลึก มากงาน
โกรธไม้ไม้ไม้มันโค้งคือกรุงไว้นะ
พบระยะขวานทางนี้ไป
เห็นอยู่มองเลยนี่นะฟังเลยนี่นะ
ขวานไม่มัน
บ่
ขวานมันนี่
เอาได้ครับ
อันอัน
มันนี่มันนี่
อันคอเนี่ยเห็นอยู่ในกลางมันบ่
ยังใหญ่นะ
ถามเพิ่นเด้อครับเพิ่นเป็นผู้เอาขึ้นอยู่ฟังได้ไอ้ย่านใหม่
บ่
อยู่นี่มั้งครับนี่แหละ
อยู่ฟังทางนี้นะ
มาทางนี้ละมาทางนี้ฟัง
นี่แหละห้อมน้ำไปนี่แหละครับ
ยังยกยังยกคูมันเลยนึงคู
อืม เพื่อในถือนี่นะ
ไม่คอยกับ นอนแถวนี้นะคนแถวนี้นะบ้านงงมาหลายคนนะจักมีจักข่าวก็เหลวเป็นมวยมูมาอยู่ เขาก็ทื่อหลายมา
ถือถือสิบห้าน่ะเนาะ
คนก็ง่ายนะว่าต้องทุกยิงนะ
สิบห้าสิบเอ็ด คือหลาย
เมื่อแรกนี่สิซ้ำอีกกี่ดอกตัวเก่า
เนี่ยหอนให้ในการหอนอ้อแสงหอนนั่นนะ
อืม
หอนมันไม่ค่อยเห็นแสงลงมาอยู่หอนหอนใต้ เพราะมันขึ้นเห็นแสงลงมาตรงนี้อยู่นี่นะ มาไม่ขนุนว่างว่างของปีแล้ว
แสงว่าแสงไตโมเบต
มีนะพออยู่มีมันมีหมด
ไปกับเมื่อไปทางพ่อน
ค่อย
ขี่รถผ่านเมื่อสามทุ่ม
ค่อยเรื่องเรื่องเรื่องไฟมันก็มาขนุนน่ะนะ
อืม
มันไม่เป็นเงาแบบปื้อสิโดนนี่ ไม่ เงามันเป็นเราแจ้งมันดำมันพึมอยู่ ขึ้นมาโกไผ่ไม่อยู่นะมองเนี่ยเขาโกย่างนี่นะ
อยู่ในน้ำมาก ก็แต่เฮามี
บ้างเขาเอาแบ่งไม้ไม้หมูมันมาวงพวกมาโหปีเลย
มันอยู่ในน้ำมาเฮามีเห็นแต่แต่ลุ้นเลยปู่ย่าตายาย
เขาจะเกิดไม้กาบอะไรดอกบางแนว
คึดคึดเอาว่าเบิ่งเนี่ยขนาดต้นมันนะ
กาบมันมีดอก เมื่อกันกันอยู่หน้าสักปีเท่านั้นเนาะ
แสงวาบเลยแสงวาบวาบแสงวาบวาบ
แจมคือเฮ้อลงมาเลยเฮ้อตลอดเฮ้อตัวฟังลงมาพี่
เป็นแสงเรืองวาบวาบ
มีมาเยี่ยมเบิ้ง
ลงในห้วยลำห้วย
ย่อยองมาเบิ้งหัวใจวันยันยิงงูท่านนะ
ในลำห้วย ชาวบ้านมาตื่นตระหนกเลยวันนั้น
เป็นแสงประมาณเราคนลงมาเนาะ มีก้ามันเยี่ยมมาคนแล้วเฮ้ยเพิ่งเพิ่งเพิ่งไปแล้ว
งวดแรกมันบอกครับงวดแรกได้ ได้คุณอาคุณตามาซิมาเนาะ
อืมหนึ่งห้าห้าหนึ่ง
หนึ่งห้าหนึ่งเต็มเต็มเลยนะครับ
อืมเจ้าแม่
อันนี้คือเจ้าแม่อะไรครับ
ดูดิ เจ้าแม่ตะเคียนดูดิ
เจ้าแม่อะไรซื้อแล้วนะนั่งพอเลย
จากแล้วมีจากเลย
ก็มีทามซื้อแล้วนะงามอยู่วะ
เจ้าแม่บางอี เจ้าแม่บางอีตัวอำเภอ
นะเหาะ
แล้ว
บางอี
เหาะแล้วมาสัมภาษณ์ในพุทธนะ พุทธิได้
พ่อใหญ่พ่อใหญ่มานี่นะพ่อใหญ่ มาให้เราถามนะพ่อใหญ่ มาสัมภาษณ์
ถาม
เออให้เราอันนี้นะ
ผู้ผู้
เราเล่ากันดีแล้ว
นะ
ผู้ผู้ได้โชคได้ลาภนะขอถามนะครับ
มันเป็นเล่าแล้วมีสนทนา
ไว้วัดไว้วัดหลวงเต้า
เออแล้วแต่แล้วถามแล้ว
แกะแกะสลักบ่เอ็ดพระบ่
แล้วแต่เขาวัดนี้
แกะสลักเอ็ดพระบ่ โอ้ยเบิดแบตสิเบิด
ว่าไปวัดที่มันก็บนเขาก็ยังแก้ไป
อันนี้เนี่ยของโบราณโบราณเลย
วัดพระวุฒิท่านพ่อเนี่ยครับเป็นเปิดนี่นะพระดอนตาลงมาอีนั่นเจ้า